ก็ โอเค สุครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ในเกม Minecraft 1.7.4 ก็ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เหมือนกับตอน นะครับ ถ่าย Minecraft Pixelmon เนี่ย บอกไปใช่ปะว่าไม่ค่อยมีเวลาวะ ก็ ไม่ได้อ่านนานเลย ตอนนี้ก็ เดือนพฤษภาละ part ที่ห้ามัน part ห้า part ห้าโอเค part 5จะมาทำอะไรดี ยังไม่รู้เลย part 5จะมาทำอะไรดี โอเคก็ แป๊บนึง โอเค มาเอ็มซี นะ ไปดูแลกันงั้นจะไปหา แลกกัน โอเค ไม้ไป อย่าลืมฮะตาของตก ฟึบฟึบ เดี๋ยวใครก็ คอมเมนต์มาหน่อยว่า คอมเมนต์มาหน่อย ว่าทำยังไงจะเขียนว่ายังไงอะว่าเขียนยังไงแหละ จะทำยังไงไม่ให้ของตก นั่นแหละ ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อย ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยฮะ อ่ะ easy ปะ โอเค พูดมาถึงตอนนี้ก็เลย ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดเทอมแล้วใช่เปิดเทอมแล้วก็จะไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้น จะต้องดูแบบ เพราะฉะนั้น อุ๊ย ลืม เฮ้ย โอเค เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อยได้มาถ่าย โอเค ก็ต้องอ่ะ โอเคเฮ้ย เด็กเข้าสายตาไว้ได้ไงวะ โอ เค เพชร เฮ้ยไม่ใช่มาถึง1,500นี่ไม่เจอเพชรแล้วอ่ะ นะโอ้โหถ้าเจอเพชรนี้ ฉลองกันเลย โอเคฮะ อันนี้ถ่าย ก็จะถ่ายนะ นี่ถ่ายแบบจะเป็น part จะจบ part อะไรดีก็คอมเมนต์กันมานะ คอมเมนต์กันมานะครับ จะให้จบ part อะไรก็คอมเมนต์กันมา ผมถ่ายอยู่แล้วล่ะ ไม่ได้ไปไหนมาหรอกไปเรียนเองแหละไม่ได้ไปไหนมา โอเคฮะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่วะ11โอเค11น่าจะมีเพชรนะ part หน้าแม่ part 5จะเขียนถ้าเจอเพชรนี่จะเขียนในบอลในตำนานเลย เพชรในตำนาน ไม่ใช่มัน แบบนั้น เสียงดังให้ เสียงดังจัง โอเค ก็50บอก โอเค แค่นี้พอ โอ้ มันหัวแฮะ อ่ะ ก่อนนะ จะ ผมก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรเท่าไหร่ นะ โอเค เช่นเคยอีกแล้ว จำได้ไหมที่อะไรนะ ที่บอกไปอะไรอะ ที่ ภาษาอังกฤษเนี่ยใช่ภาษาอังกฤษ master อันนี้ master ฝรั่งนะ โอ้ลืมทานอีก อะไร เนี่ยลืมทานเด็ก ปุ๊บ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  ไม่ใช่ลืมฐานเดียวโอ้โห ลืมทอด ฮะจะ ทอง แป๊บนึงเดี๋ยวคน เสียงอะไรวะ เสียงเพื่อนเก่า เสียงเพื่อนเก่ามา ชื่อสไปเดอร์ แมน สไปเดอร์แมน help me help me เกือบโอ้ เสียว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  โอ้โห เอ้ยตกใจตกใจตกใจสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน โอเค เดี๋ยวไปกลับ เดี๋ยวมาสำรวจต่อ คิดว่าหลังขวดมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะเชื่อดิ เห็นในคลิป เห็นในคลิปเทคนิคหาเพชรบอกว่า ไม่ต้องแบบโอ้โห ไอ้ตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อย ไปฮะ อ้าว ลืมบอกไปผมขอเปลี่ยน ผมก็เปลี่ยน skin ไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยว แบบ ในตรงนี้จะไม่มีเพชร เฮ้ยตกใจหมดนึกว่าอะไร โอเค redstone เต็มมันเต็มเมืองเลย redstone โอ้ ฟึบฟึบฟึบตอนนี้ขอเพชรหน่อย จะได้ทำที่ขุดเพชรเลยแล้วก็เปิดประตูนรก
4 ทุ่ม
โอเค
4 ทุ่มแล้วนะ
แค่
กี่โมง
แค่นี้แค่10 นาทีพอดีกว่า ก็ต้องรีบนอนละ โอเค part 5แค่10 นาที แค่10 นาทีพอละกัน แป๊บนึงโอเค part 5เดี๋ยว แค่10 นาทีพอ โอ้ไม่มีลาเลย ตรงอันนี้ก็ต้องมารีบอัด ใช้ไม้ได้นะเลยรีบอัดเลย โอเค ก็ โอเคครับ ฟาบ มันก็8 นาทีละ เต็มทีพอเลย เฮ้ย ฉลองฉลองกันหน่อยฉลอง part 5เจอเพชร โอ้ อาเจ๊ เป็นในตำนาน เป็นตำนาน โอเค ทำภารกิจกันเสร็จละ ทำภารกิจกันเสร็จละ พูดถึงเพชรปุ๊บก็โอ้โหเจอเลย เฮ้ย ทำภารกิจกันเสร็จละอ่ะไว้ในกล่อง เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อไม่น่าโอ้โหโอ้ยใหญ่ปั๊บปั๊บโอเค ไม่น่าเชื่อเลยเมืองนี้ ก็นะ สำหรับ วันนี้ ก็สำหรับวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ โอ้ย เกมไม่มีอะไรมากถ่ายก็มันถ่ายแค่10 นาทีพอเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียนอีก โอเค เวลานั้นก็น่าจะมี ไม่ค่อยเยอะ โอเคสงสัยต้องมาถ่ายตอนมืดๆโอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ โอ้ยอีกแหละโอเคสำหรับวันนี้ จบครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยครับโอเคครับ